ดูดวงปี2566ลัคนากันย์ หรือผู้ที่มีราศีกันย์นะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่17กันยายนถึง17ตุลาคมครับ โดยปกตินะครับถ้าจะดูดวงแล้วก็ควรจะรู้ลัคนานะครับ ลัคนาเนี่ยก็หามาจากวันเดือนปีเวลาสถานที่เกิดนะครับก็จะรู้ว่า เราอยู่ลัคนาอะไรนั่นเองนะ อันนี้จะเป็นการดูดวงปี2566ของลัคนากันย์นะครับหรือผู้ที่ มีราศีกันย์ก็คือไม่รู้ลัคนานั่นแหละแต่รู้วันและเดือนเกิดนะครับก็จะอยู่ในช่วงวันที่17กันยายน จนถึง17ตุลาคมนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูก่อนนะในช่วง ปี2566เนี่ยนะครับจะมีดวงดาวที่มีการเคลื่อนย้ายที่มีความสำคัญอะไรบ้างนะ ซึ่งดาวดวงแรกที่พูดถึงเลยก็คือ ดาวมฤตยูนะครับก็จะย้ายไปราศีพฤษภในวันที่8มีนาคม2566จนถึง31ธันวาคม2566นั่นเองครับ ต่อมานะครับก็คือ ดาวพฤหัสบดีเลข5นะก็คือจะย้ายนะครับ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะย้ายในวันที่19เมษายนนะครับจนถึงสิ้นปี2566โดยย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษนั่นเองครับ ดวงดาวดวงต่อมานะครับก็คือดาวเสาร์เลข7เนี่ยจะย้ายจาก ราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะครับเริ่ม1มีนาคม2566จนถึง31ธันวาคม2566นะครับแล้วก็ดวงสุดท้ายก็คือดาวราหูเลข8นะครับก็จะย้ายจาก ราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในวันที่18ตุลาคม2566จนถึงสิ้นปี2566นะครับอันนี้ก็จะเป็นการดูดวงปี2566แบบภาพรวมที่ดูจากดาวที่มีความสำคัญเคลื่อนย้ายเป็นหลักก่อนนะก็คือดาวมฤตยู ดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูนะครับว่าจะมีผลกับดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนา ราศีกันอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวเราลองไปฟังเลยนะอันแรกครับดาวมฤตยูเนี่ยจะย้ายนะครับจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ การย้ายของดาวมฤตยูนั้นนะครับโดยปกติแล้วก็จะอยู่ในราศีนั้นๆนาน7ปีเพราะฉะนั้นจะวนกลับมารอบหนึ่งใช้เวลา84ปีนะครับ การที่ดาวมฤตยูนั้นย้ายเข้ามาในราศีพฤษภนะครับในภพสุภะนั้นก็เลยทำให้ลัคนาราศีกันคนที่เป็นลัคนาราศีกันนั้นนะก็จะได้เดินทางบ่อยเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไกลๆไปต่างประเทศบ่อยนะครับ แล้วก็ เดินทางไกลไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะหลายคนเดินทางไปเพื่อเรียนต่อนะครับหลายคนเดินทางไปเพื่อทำงานต่างประเทศหลายคนเดินทางไปทำบุญไหว้พระนะครับหลายคนเดินทางไป ติดต่อธุรกิจหรือหลายคนเดินทางไปเพื่อการลงทุน ระหว่างประเทศลงทุนในต่างประเทศนะครับอันนี้หมายถึงเดินทางไกลนะก็แล้วแต่ว่าอาจจะไกลในระดับต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นแนวโน้มที่คนลัคนาราศีกันย์นั้นจะเจอในช่วงระยะปี 2566 นะครับโดยจะเริ่มก็ตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมนะเพราะว่าดวงดาวนั้นจะย้าย8มีนาคมนะครับเดือน3เนี่ยจะเป็นเดือนที่อาจจะต้องเดินทางไปไปมามาไปกลับบ่อยๆนะครับ อาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆพูดง่ายๆเป็นช่วงที่ต้องเดินทางบ่อยๆเลยนะครับ โอเคครับต่อมาครับผมข้ามไปที่ผมไปดูที่ดาวราหูก่อนเพราะดาวราหูก็สำคัญทีเดียวนะ ดาวราหูเนี่ยจะย้ายแต่ประมาณปลายปีนะย้ายจากราศีเมษไปสู่ย้ายจากราศีจากเมษไปมีนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นอริมรณะก็คือ ช่วงนี้ในช่วงต้นปีนะตั้งแต่วันที่1มกราคมจนถึงประมาณเดือนตุลาคม18ตุลาคมนั้นน่ะ คนลัคนาราศีกันนั้นมีโอกาสที่จะสุขภาพไม่ดีป่วยหนัก นะครับอุบัติเหตุด้วยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะในช่วงเวลาดังกล่าวเพราะว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีในเรื่องเกี่ยวกับของสุขภาพเรื่องเคราะห์ในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับอาการป่วยหนักอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องดูแลรักษาตัวเองให้เป็นพิเศษกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอบริหารจิตใจนะครับในฝึกนั่งสมาธิก็ได้หรือบริหารจิตให้สงบนะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไปตรวจสุขภาพแล้วก็ป้องกันแต่เนิ่นๆนะถ้าป่วยน้อยๆก็รีบไปหาหมอเลยนะครับเพราะว่าอาจจะนำไปสู่อาการป่วยหนักนะครับแล้วก็สุขภาพไม่ดีนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังไปสอดคล้องกับข้อแรกนะครับที่อาจจะต้องเดินทางไกลบ่อยการเดินทางก็ มีโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุนะเพราะมีเคราะห์อยู่เหมือนกันนะในช่วงประมาณต้นปีจนถึงประมาณวันที่18ตุลาคมนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพอุบัติเหตุการเดินทางนะ ต้องใส่ใจในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนขับรถก่อนเดินทางไกลนะครับก็ต้องมีสตินะครับแล้วรวมไปถึงเรื่องสุขภาพก็ต้องรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอบริหารความเครียดนะครับถ้าขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะเพราะว่าเป็นช่วงที่มีเคราะห์อยู่เหมือนกันนะเพราะอาจจะเกิดอาการป่วยหนักจากสุขภาพก็ได้หรือเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อที่ต้องระวังเลยนะครับแต่หลังจากวันที่18ตุลาคมแล้วเนี่ย ดาวราหูนั้นย้ายไปอยู่ราศีมีนนะเป็นภพปัตตนินะครับอริปัตตนิก็คือพูดง่ายๆอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองนะ พูดง่ายๆก็คือหุ้นส่วนธุรกิจหรือคู่ครองสามีภรรยากันเนี่ยอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับก็ให้ระมัดระวังในช่วงนี้นะครับอะไรที่ยอมได้ก็ยอมนะสงบปากสงบคำนิดนึงใจเย็นนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้นะครับตั้งแต่18ตุลาคมจนถึงสิ้นปีหรือ31ธันวาคม2566เนี่ย ในเรื่องการพูดคุยความสัมพันธ์เกี่ยวกับคู่ครองนะครับหุ้นส่วนทางธุรกิจนั้นก็ต้อง มีสติในการที่จะพูดคุยติดต่อนะครับอย่าให้ความโกรธเป็นตัวนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนะตรงนี้ก็คือเป็นข้อที่ให้ระมัดระวังในช่วงปลายปี2566นั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูเลขดาวศุภเคราะห์กันบ้างนะก็คือดาวพฤหัสบดีเลข5นะเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะนะรองจาก ดวงอาทิตย์ซึ่งดวงอาทิตย์เป็นอยู่ตรงกลางนะ ถ้าดูจากดวงดาวดวงอื่นเนี่ยก็คือเป็นดาวดีดวงดาวดีของ เป็นดาวดีแล้วใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะนะก็คือ ในการที่เลข5นั้นย้ายนะครับจากมีนไปเมษนะครับในวันที่19เมษายนเนี่ย ก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ อาจจะเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินนะอาจจะได้รับความเสียหายในเรื่องของทรัพย์สินรถบ้านหรือทรัพย์สินอื่นๆนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือว่า ยังมีการทำประกันคุ้มครองไว้นะพูดง่ายๆเป็นลักษณะเหมือนทุกขลาภนั่นแหละนะครับได้มาแต่ก็เกิดการสูญเสียบางอย่างนะถ้ามองถึงทรัพย์สินเงินทองบ้านรถเนี่ย ก็ อาจจะสูญหายเสียหายชำรุดนะครับแต่ว่าก็ยังมีข้อดีเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีอยู่นะก็คือ เราอาจจะพอดีทำประกันเอาไว้นะเพราะฉะนั้นในช่วง หลังสงกรานต์เนี่ยนะครับหรือทำประกันเกี่ยวกับพวกประกันอุบัติเหตุประกัน ทรัพย์สินต่างๆไว้ก็ดีนะประกันอัคคีภัยประกันรถนะครับ อันนี้รวมไปถึง ญาติพี่น้องบิดามารดาบุตรบริวารด้วยนะครับก็อาจจะได้เป็นมรดกนะครับ เป็นพินัยกรรมก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับได้ที่ดินได้บ้านได้ทรัพย์สินขนาดใหญ่แต่ก็มาจากการสูญเสียพ่อแม่พี่น้องญาติบุตรบริวาร นะครับหรือคนที่มีความสำคัญนั่นแหละนะคือข้อนี้มันจะหมายถึงว่าถึงจะมีการสูญเสียไปนะแต่ว่าก็จะได้กลับมามันคล้ายๆกับทุกขลาภแบบนี้ได้เงินประกันมานะแต่ว่าก็ต้องสูญเสียอะไรบางอย่างได้เงินได้มรดกมาแต่ก็ต้องสูญเสียตรงนี้นะครับ ก็จะ หมายถึง ตามเนี่ยนะพูดง่ายๆนะครับหรือว่าอาจจะหมายถึงว่า ได้ทรัพย์สินมานะครับแต่ว่าก็อาจจะมีความทุกข์ด้วยอะไรแบบนี้นะ เช่นอาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถนะครับแล้วก็อาจจะไปไปมาๆอาจจะไม่ค่อยถูกใจมากนักหรือว่าอาจจะมีตำหนิมีชำรุดบ้างอะไรแบบนี้นะแต่ว่าเราได้มานะได้ทรัพย์สินได้ ของชิ้นใหญ่ๆมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการที่ดาวพฤหัสบดีย้ายนะหลังสงกรานต์ไปแล้วนะครับซึ่ง ก็คืออาจจะหมายถึงว่าไปรับโอนบ้านไปรับโอนที่ดินนะครับที่เราจะได้ทรัพย์มาอะไรแบบนี้นะแต่การได้ทรัพย์มาครั้งนี้ก็อาจจะต้องแลกกับความเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องลงทุนลงแรงทำงานหนักเพื่อให้ได้มาด้วยแบบนี้นะหรือว่าจะเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากมรดกก็ได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ การเคลื่อนย้ายของดาวพฤหัสบดีครับ ต่อมาครับ เลข7นะดาวเสาร์โทษทุกข์ให้ทายเสาร์นะเลข7มันย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศี กุมนะครับเลข7ปุตตะไปอรินะ พูดง่ายๆในช่วงนี้ก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกับบุตรบริวารนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องมีความใจเย็นสักนิดนึงเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับบุตรบริวารนะครับ ก็ต้องใจเย็นเป็นพิเศษมีปัญหาอะไรก็ค่อยๆคุยใช้เหตุและผลนะอย่าใจร้อนเพราะช่วงนี้เราอาจจะใจร้อนทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะต้องรู้ตัวนะใจร้อนให้หยุดสงบสติก่อนนะครับคิดดีๆก่อนพูดแล้วก็รู้ตัวว่ากำลังพูดอะไรหรืออารมณ์เสียอยู่ก็หยุดก่อนแล้วก็ควบคุมอารมณ์ก่อนให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจพูดหรือกระทำอะไรออกไปนะครับเพราะว่าถ้ามีอารมณ์เหนือเหตุผลแล้วเนี่ยอะไรก็พังหมดนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลา เดือนมีนานะก็เป็นช่วงที่จะต้องตั้งสตินะครับให้มากขึ้นนะอาจจะมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยปัญหาความสัมพันธ์ในเรื่อง ใน ที่เกี่ยวกับบุตรบริวารนะพูดง่ายๆคือช่วงนี้ ต้องใช้ความใจเย็นเป็นพิเศษครับ คราวนี้มาสรุปกันนะถ้าดูในภาพรวมแล้วเนี่ยคนลัคนาราศีกันนะครับ ก็ดวงไม่ค่อยดีนะในภาพรวมนะถ้ามองดูแล้วนะ ในจุดที่เด่นเลยก็คือการเดินทางไกลบ่อยนะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีอาการป่วยหนักมีอุบัติเหตุด้วยนะในช่วงต้นปีนะ รวมไปถึงการทะเลาะเบาะแว้งนะครับกับ บุตรบริวารนะครับหุ้นส่วนหรือคู่ครองด้วยนะมีเกณฑ์ด้วยคู่ครองเนี่ยจะมาประมาณปลายปีนะครับหลัง18ตุลาไปแล้วแต่ว่าถ้าเป็นบุตรบริวารเนี่ยก็ ประมาณเดือนมีนานะครับก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งใช้อารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ในการที่จะ มีทรัพย์สินเสียหายบ้านรถหรือทรัพย์สินอะไรบางอย่างเนี่ยเสียหายแต่ก็ได้กลับมาในรูปของประกันนะครับรวมถึงอาจจะได้มรดกนะครับ มรดกจากการสูญเสียนั่นแหละนะเป็นมรดกก้อนใหญ่จะเป็นบ้านที่ดินทรัพย์สินต่างๆนะครับที่มาจากการสูญเสีย นะครับรวมไปถึงอาจจะมีการโอนบ้านโอนที่ดินได้ทรัพย์สินมานะครับแต่ว่าก็ต้องแลกกับการทำงานหนักทำการเหน็ดเหนื่อยทำให้ป่วยได้อะไรแบบเนี้ย ก็อันนี้โดยภาพรวมแล้วราศีกันย์นะ ก็เป็นถือว่าเป็น ปี2566เนี่ยดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะโดยภาพรวมถ้ามองดูแล้วนะก็เรื่องสุขภาพอุบัติเหตุเด่นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งก็มีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันเป็นคำเตือนนะเป็นคำแนะนำจากการดูดวงดาวนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะเพราะว่าทุกคนแต่ละคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวแต่ว่ามันเป็นคำเตือนที่มาจากการดูการเคลื่อนย้ายของดวงดาวเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลาปี2566เนี่ยก็คงจะต้องตั้งสติให้มากขึ้นนะจริงๆในหลายเรื่องเราก็สามารถที่จะควบคุมได้ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งต่างๆเนี่ยก็ต้องฝึกสมาธิฝึกจิตนะครับในการที่จะใจเย็นๆคุยปัญหา มีเหตุผลแล้วค่อยๆคุยปัญหาไปนะไอ้พวกตรงนี้ก็ตัดไปได้เลยทันทีนะส่วนถ้าเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับอุบัติเหตุอย่างเงี้ยอุบัติเหตุเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะมีการเดินทางไกลเดินทางบ่อยเดินทางต่างประเทศเดินทางต่างจังหวัดไกลๆเพื่อไปติดต่องานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกครั้งที่เดินทางไกลเนี่ยก็ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับแล้วก็มีสติเผื่อระยะปลอดภัยไว้ให้มากขึ้นในการขับขี่ยวดยานพาหนะนะครับกินอาหารให้ดีต่อสุขภาพแล้วก็นอนให้เพียงพอรวมทั้งก็มีคำเตือนเกี่ยวเรื่องสุขภาพด้วยในช่วงต้นปีถ้าเป็นไปได้ก็ไปตรวจสุขภาพนะครับจะได้รู้ว่าเราต้อง บำรุงรักษาดูแลร่างกายอย่างไรนะจะได้ไม่ป่วยหนักนะครับหรือถ้ามีอาการป่วยเล็กน้อยให้รีบหาหมออย่ารอนานนะเพราะว่าอาจจะส่งผลทำให้ป่วยหนักได้นะครับพวกนี้จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าเราก็ต้อง รู้เราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวป้องกันนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของทรัพย์สินอะไรพวกนี้ก็ทำประกันเอาไว้นะครับ บ้านรถนะครับแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของ ผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันย์นั่นเองครับ